วัดดอยน้อย วัดสันทราย เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง มีที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานหกสิบเอ็ดตารางวา สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เดิมมีสภาพเป็นวัดที่ถูกทิ้งรกร้างมานาน เนื่องจากมีการย้ายถิ่นฐานของหมู่บ้านปัจจุบันได้รับการฟื้นฟู มีพระสงฆ์ประจำอยู่ภายในวัด มีพระธาตุดอยน้อยหรือเจดีย์วิหารและโบสถ์พร้อมให้ศาสนิกชนเข้าไปทำศาสนกิจได้ตลอดปี จุดเด่นของวัดคือพระธาตุดอยน้อยหรือเจดีย์ พระธาตุดอยน้อยมีลักษณะทรวดทรงขององค์เจดีย์ เป็นสถาปัตยกรรมล้านนาเป็นฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฐานเขียงชั้นล่างเป็นฐานสูง เรือนธาตุเป็นชุดฐานปัดย่อเกตเจนเรือนธาตุเป็นรูปทรงกลมเป็นชั้นชุดมาลัยเถาสามชุดรองรับองค์ระฆัง เหนือองค์ระฆังเป็นชั้นบัลลังก์ส่วนปลายยอดเจดีย์ประดับด้วยฉัตรโลหะ มีกำแพงแก้วล้อมรอบบริเวณตัวองค์เจดีย์มีซุ้มประตูทางเข้าออก พระธาตุดอยน้อยเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านบ้านสันทรายทุกปีจะมีประเพณีสรงน้ำพระธาตุดอยน้อยเดือนเก้าแรมแปดค่ำเดือนพฤษภาคมเพื่อเป็นการสักการะพระธาตุดอยน้อยซึ่งจะมีชาวบ้านใกล้เคียงมาร่วมสรงน้ำพระธาตุดอยน้อยและในวันเดียวกันก็จะมีพิธีบวชพระซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญกุศลให้ญาติที่ล่วงลับ และขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบใต้จนถึงเกียงดับแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดใต้ตรงกับเดือนกันยายนเดือนตุลาคมของทุกปีจะมีประเพณีตานก๋วยสลากมีการจัดเตรียมสิ่งของเพื่อใส่ในก๋วยมีฉลอมถังน้ำตะกร้าใส่อาหารคาวหวานอาหารแห้งของใช้จำเป็นข้าวของเครื่องใช้ดอกไม้ธูปเทียน การตานก๋วยสลากนั้นโดยก๋วยทุกอันต้องมีเส้นสลากซึ่งทำจากใบลานหรือปัจจุบันใช้กระดาษมาตัดเป็นแผ่นยาวๆเขียนชื่อสกุลเจ้าของไว้และยังบอกอีกว่าจะอุทิศไปให้ใครแล้วนำไปกองรวมกันไว้หน้าพระประธานในวิหารของวัด พระสงฆ์สวดมนต์และทำพิธีทางศาสนาเสร็จเรียบร้อยแล้วจะทำการแบ่งเส้นสลากแล้วตามหาเจ้าของสลาก จากนั้นให้ศีลให้พรหยาดน้ำอุทิศส่วนกุศลเพื่อเป็นกุศลแก่ตนเองเมื่อล่วงลับไปหรืออุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
เกิดแล้วก็แก่เจ็บแล้วก็ตาย สังขารตั้งหลายบ่นิ่มเตียงมัน พองอายุยาวพองอายุสั้นสมบัติมากล้ำบ่ได้เอาอย่างไปตัว ถึงมีความหล่อห้างพองามสวยตายแล้วเอาไปตัวบ่ใจไปใดมิตแต่กุศลผลบุญสร้างไว้ หมู่ลูกหมู่หลานจากตานไปหา ผู้มรณา อาวอาณาปา ที่ดับจิตตายจากลุ่มไตลาไป